สวัสดีครับผมนัทจากช่องนัท ISUZU นะครับ คันนี้เป็นคอกเหล็กนะคอกเหล็ก ขนาดความกว้างของคอกตรงนี้อยู่ประมาณสองเมตรนะครับ กว้างนอกนะกว้างในเมตรเก้าสิบ แต่คันนี้นะครับคันนี้จะเป็นคอกที่มีสองระดับ นะ ระดับความกว้างเนี่ยมันมีสองระดับเห็นไหมว่า ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะ จุดนี้นะครับจนถึงจุดนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับ เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะ เป็นเหล็กกลมนะน้ำหนักเบานะครับแบบนี้นะ บรรทุกสินค้าได้เยอะด้วย ถ้าพูดถึงความสวยอ่าเหล็กกล่องจะสวยกว่าอันนี้ยอมรับเลย แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานผมว่าแบบนี้นะครับใช้งานคล่องตัวแล้วก็น้ำหนักเบานะการขับขี่การบรรทุกสินค้าได้เยอะ คันนี้เดิมๆเลยนะครับลูกค้าเน้นสินค้าบรรทุกหลากหลายนะครับ เป็นพวกของเบาๆเป็นที่นอนฟูกอะไรต่างๆเนี่ยครับ ขนาดความยาวของคอกนะครับอยู่ที่สามเมตรสามสิบ ความสูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับ สูงนอกนะสองเมตรยี่สิบ ยาวสามเมตรสามสิบ ความกว้างนะครับมีสองระดับ ระดับตรงพื้นกระบะเหล็กเนี่ยอยู่ที่สองเมตร ส่วนระดับของ อ่าตรงนี้นะครับจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับอยู่ที่เมตรยี่สิบ นะ หากใครชอบแบบนี้นะครับรถ NLR130 สี่ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลาทำการติดตั้งคอก คอกเหล็ก ชุบกัลวาไนซ์ นะครับพื้นเหล็กทุกอย่างเลย บรรทุกสินค้าประมาณสามตัน สองตันครึ่งถึงสามตันจะเอามากกว่านี้เดี๋ยวจัดให้นะ ใช้เงินดาวก็จะดาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยแต่ว่าคันนี้ผมจัดโปรพิเศษนะดาวแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน ได้อย่างนี้เลยนะครับได้ครบจบแบบนี้เลยพร้อม ป้ายทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวรอป้ายทะเบียนแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยนะครับ โอเคนะฮะหากใครชอบก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ กับเซลล์นัทจากช่องนัท ISUZU นะครับขอบคุณครับ